วันนี้จะมารีวิวของที่ได้จากร้านเทสมานะคะ ขอไม่พูดมากนะ เพราะว่าคือเป็นหวัดแล้วแบบเป็นหวัดแล้วแบบคัดจมูกแล้วคือแบบคอแห้งด้วยนะแล้วคือเสียงแหบนะคะ ยังไม่ค่อยอยากพูดเท่าไหร่ แท็กนะคะ ไม่ค่อยโฟกัสเลยนะคะ นี่ channel เพื่อนนะคะ แล้วนี่ก็คือเนื้อหาที่เพื่อนเขียนมาเนาะค่ะใครอ่านได้ ใครอ่านได้ก็อ่านนะคะ คลิปไม่ดียังไงก็ขอโทษนะคะ เพราะเสียงเราแหบมากๆนะคะ เดี๋ยวเราจะทำคลิปให้นะ โอเคนะคะ อันนี้จะเป็นของที่ได้จากการเทรดนะคะ ก็จะเป็น Hello Kitty ไอศครีมนะคะ จะเป็นรสดาร์กช็อกโกแลตกับรสสตรอเบอรี่นะคะ เป็นโคนนะคะ แท็กเนาะ ก็จะเป็นปักกี้แล้วก็บรอเชนสี pink นะคะ นี่ก็จะเป็น license license นะคะ แล้วก็จะมีเป็น เอิ่มนี่นะคะ เป็นของ extra นะคะ จะอุ้ย อันนี้ไม่เกี่ยว จะเป็นคูมาแพนเค้กนะคะ ของไม่แท้นะ แข็งนะเนี่ย แข็งเนี่ย แข็งตรงไส้ อันนี้พูดตรงกันเนี่ย ก็ชอบดิสหน่อยนะคะ แล้วก็มาดูของที่เราสั่งกันเลยนะคะ รีวิวของใหม่เนาะ ก็จะเป็นอันนี้เนาะ เป็นโอยาม่าชูโรส ของไอบลูมนะคะ มีคนบอกเรามาว่าของไอบลูมกับโตเกียวโอยาม่าอันเดียวกันเนาะ เราก็จะเชื่อ โอเคนะคะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนก็จะมีอันนี้แล้วก็ไอศครีมแล้วก็บาบาบานะคะ บ๊ายบาย เราชอบมากๆเลยนะคะ เอิมไอศครีมอะ